นิวแลนด์สวัสดีครับ พามาดูแกะสวยๆอีกสักชุดครับ เป็นแกะลูกผสมดอปเปอร์นะครับ ตัวที่ตัดหางก็เป็น F1 ครับ ตัวที่ไม่ได้ตัดหางนั้นเป็นเบอร์0นะครับ ที่เอามา เป็นแม่พันธุ์ในชุดแรกๆนะครับ ดู F1 ครับ ตูดดูตูดครับ กินหญ้าล้วนๆครับฝูงนี้อาหารช่วงนี้ไม่ได้ให้แล้วครับ ให้แต่หญ้าหญ้าก็เยอะแยะครับ ดูหุ่นครับหุ่นหลังตรงเลยฮะ ดูตูดครับตูด F1 นะครับเนี่ย ไอตัวซ้ายมือทางนู้นคอน้ำตาลนะพวกนั้นก็เป็นพวกแม่ครับ แม่ของพวกนี้นะครับ แม่ของบางตัวในนี้ ก็ลองดูครับ F1 ที่บ้านต่างกันไหมขอบคุณครับ